มาว่านน้องเทนเห็นมันเนาะ
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ตอนนี้อยู่ห่มม่วงพี่น้องจ้ากำลังเตรียมตัวสิไปส่งบัตรเชิญกัน งานกินฟรีงานนี้ต้องตูดจงส่งขาด บ่ได้พี่จักดีแหละ
สบายดีพี่น้อง
มีซองพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิให้เบิ่ง
นักกีฬามาเลย
อ้าว ซองหลุดอยู่อะ
นี่พี่น้องจ้า ท่านนางภูธรว่าซั่น คือบ่บอกว่าพร้อมครอบครัว ตอนนี้ผัดโตพยาธิไปนำพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเชียร์ผู้บ่าวอยู่ ไปโตพยาธิไปนำ ตายบาด
เชียร์กว่าเนาะ เฮาก็เชียร์ผู้สาวได้
เจ๊ดำเศร้าแล้วคุมตาเขียวนะ
มาเชียร์อยู่เดินบ้าน เฮ้ย เชียร์ผู้บ่าวก็ได้ มาเด้อเทนเด้อ
มันเริ่มคายเลยเด้
มาเลย
มึงจำอยู่
รถแห่เชียร์ผู้สาว
ฮะ เศร้าแรงบ่ แล้วมันก็เศร้า
โอ้ย รถแห่บ่ายพูน
แม่น้องเทนก็แต่งตัวสวยค่ะท่านผู้ชม ตก
โดย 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 ถ้าบ่าวมีอาบน้ำอยู่
โอ้ บ่าวมีบ่าวบอยกำลังพี่น้องเอ้ย อ่านบัตรเชิญต้อนรับอยู่เฮือนแม่บ้าน บ้านนาบ่อพี่น้องจ้า
พี่น้อง
น้องสละเด้ กินเห็ดแกงเห็ดปวกอยู่เฮือน
แม่น มันก็แซ่บกุหลาบสิ
อีลอย อีลอย จ่งไว้ให้ป้ากินหน่อยเด้อ ยินบ่ จ้า
เบอร์อีสุ
สั่งเด้
เออ
เอา บัตรเชิญ ไผสิไปส่งซะอีลอย แม่บ้านอุตส่าห์เชิญ บ่ไปมันก็โวยเสียหน้าเสียตาแล้ว อดกิน
แซ่บบ้านนา
บุญบ้านนาบ่อพี่น้องเอ้ย มีหลากหลายอันกิจกรรมเนาะ มีเตะบานตีบาน มีอันหมอลำเรื่อง มีรถแห่
หลายอย่าง
มีวงดนตรี
มีกลองอีตุบ มีวงดนตรีพี่น้องเอ้ย เจ้าจัดใหญ่เวอร์วังอลังการพี่น้องเอ้ย
อลังการ
สวัสดีพี่น้อง แล้วจังไปพบไปพ้อกันอยู่พุ้นพี่น้อง ว่าเพิ่นสิต้อนรับอีหยังเนาะ บัตรเชิญก็ได้
ไปชัวร์จังสิจังใช้จิได้เห็นแต่กระดูกเลยแหละ
แม่น สิได้เห็นแต่กระดูกไปจักแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แค่กระดูกยังแล้ว
มันจะไปจำจุ
ไปพ้อกันอยู่พุ้นเนาะพี่น้อง วุ่นวายพี่น้องเอ้ย บัตรเชิญไง เป็นตาอายมายืนเสโลกเสเลกอยู่ ตาย บัตรเชิญพี่น้อง บัตรเชิญน่ะมายืนสโลเสเลอยู่ครึ่งชั่วโมงเลย โพดโพ
สวัสดีพี่น้อง
บ่าวใจก็ลอยเมียมา เมียบ่ไหวว่าซั่น ฮ้อนแดดแฮงสิเป็นลมมาบ่ได้
บ่แม่นเมียบ่ไหว
มันแผน
เมียขาเสีย
มันแผนของเรา มึงยังบ่ฮู้หัวเมียมึง
ฮู้แล้ว
ผู้ชายเต็มเดินโรงเรียนอยู่เป็นร้อยพี่น้องเอ้ย เขาเตะบานยังว่า
เตะบานนี่ครับ
มึงบ่ทันหัวเมียมึงแล้ว
ว้าย
บ่ทันหัวเมียมึงละ
บ่ได้ว่า
มายืนแล้วจะหน้าเขียวแล้วแดดไหม้เนี่ย โพดโพไปตา พอละว่ามาบัตรเชิญนะ มายืนแล้วโลเลยสิเมือแล้วเด้อ มีไผมาเชิญนี่วะ มายืนทางเต๋อเลยอีตาทางเชิญเชิญเด้อซะ
ฮ้อนก็ฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ห่วย อยากเข้านั่งกินพัดลมไปได้เนาะแม่นแท้ ผู้พี่น้องอยู่กระท่อมว่าซั่น
เอามึงขับไปยัง
เอามันฮ้อนแดดลบแดดกันยังมา ลบแดดเข้ามาพี่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย เพื่อนแม่บ้านบ้าน นาบอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงเนาะเพิ่นเป็นแม่บ้านพี่น้องเอ้ย เหือ เอิ้นพี่น้องจ้ามานั่งชั่วโมงหนึ่งผ่านมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ้ไปเอาหมอนให้ข่อยแน่
ชั่วโมงหนึ่งผ่านมานี่เด้อให้หมอน
บ่มีน้ำอ้อยกับบ่รู้ความสื่อนะสิเอาน้ำอื่นก็บ่เอา
เอาคืนมาแม่เงินกู10,000เอาคืนมาเดี๋ยวนี้
กระเทยใส่จอกน้อยนะ
เอาน้ำมันเปล่าน้ำเย็นนะ
นี่เด้น้ำปลาน้ำเย็น
เอาไปเอาไป
เอาให้พอกแทกนะ10,000
น้ำมัน
สรุปสิกินยังบ่ต้องกินแล้วบ่กินอันนี้นี่กระตุกนี่ เพราะบ่ได้ขาย
โอ้นะตอนนี้กำลังหุนหวยหึนพี่น้องเอ้ยหิวหนัก มาบัดเซินบุญบ้านนาบ่อพี่น้องแต่กลับมาเจอสิ่งเนี้ย อ๋อสักวัน
จะหายทำไม
อ๋อ หายแล้วพี่น้อง
ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กินให้ไปซื้ออะไรก็ไม่ได้
พี่อ้ายกินเจ้าซื้อ
บ่มีอะไรเลย
น้ำอร่อยอารมณ์แบบป้ามาหลบเป็นอย่าง
นี่นะอ่าน
อะไรมัน
ไปเลยบ่ต้องกินแล้ว บ่อารมณ์
เบิดอารมณ์แล้ว
เบิ่งบ่จื้อ
วันนี้มันบ่มี
มันบ่ได้ลงไปสิย่างแล้ว
แต่เมื่อคืนนี่คนว่าคนสิกินจะจบยังบ่มี
อันอีจอยกับเขาไปในครัวกันแล้วเลย
ให้จอยกับแม่หัวแล้วให้จอยกันเนาะ
เฮ้ย
ฮะ
ถ้ามันทะลุกูอายุ
ครัวเออ
เอามึงไปดู
ไปวันใด
เอา มึงไปจอบมึงซื้อ
ช่วงดัง
ดิบใส่ถุงน้ำมันปิ้ง
คือแล้วคนอย่างก็ไปในทะลุเลยเลยแนมเห็นหมองเขาจะเห็นกินใน
เที่ยวก็บ่อยู่บ่
มันเซิร์นมา
ฮะอยู่แต่เมียมัน
ทางพวงค่ะ
บอกแล้วจนมันจะว่าอยากกินผัวมัน
สิพิษคิวมันได้นะ
แกง
ใช้ใส่ซองอะไรเนี่ยไปนั่ง
ข่อยไม่กิน
ซองเพื่อมาเสื่องเนี่ย
สาคอนนะบ่ทันกินข้าวเช้า พี่น้องเอ้ยตอนนี้ซึกเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวง
กระจกซองออกแล้ว
ทานนั่งกินซุยจุกสองเถื่อ สามเถื่อ
ปึกใจมึงจกสามเถื่อผมป้า
ได้40,000แล้ว แต่กี่ว่าจะใช้50มันบ่สภาพมันบ่เป็นบ่ไป
บ่มีใจออกแล้วพี่น้องเอ้ยตะกี้สิใส่ใบ
บอกไปอ่ะ
อ้าวอยู่บ่ดีได้เงินบาทนี่พี่น้องเอ้ยแม่น้องเทนเอาเงินให้ฉันทำไม100,000กาบ
ซองเดี๋ยวสิแกะออกใหม่
พี่ไอ้ที่มือแรงนี่สิได้ลิ้น
ได้ให้เอื้ออะไรกันแล้วเนาะ
ให้เอื้อยก็ได้พี่อ้าย
ไหน
เหรอ
ในซองคุณไอสัตว์
แสนหนึ่งได้บ่
เออใส่แล้วนี่
อืม
เงินใครเงินมึง
รีบปิดเดี๋ยวก่อนจะจบเอาอีกรอบ
หอมบักแหละเด้
ยายบีบน้ำเย็น
เอาออกเบิดแล้วบ่
สิใส่อีกว่า รวม 2 4 5ยังสองซองเลย
ของไผของอีจอยของอีจอยของบักแหละเออ
ว่าสิมาคำนวณว่ามันคุ้มไหม
ยายเอาขวดมาดูให้
เมื่อคืนนี่เขาเอาไพ่ทานผู้ส้มแล้วได้เมื่อคืนนี่งมมืดถ่ายเขาตั้งหมอลำเรื่องนะก็งมไปเงี้ยงเงียงเขียด เขาบักลิกนะตั้งหานหมอลำเรื่องงมมืดตั้ง
ดีขวดน้ำก็มีเลยตาม
ผู้ตีขวดนะฮะ
อันนี้
มาเบิ่งหมอลำเรื่อง
เอามีแต่แม่ตากับมีจอย
นักว่าคือบอกเขาไป
เราบอกกูว่าให้เขาไปซอย
เข้าไปไหมเฮ้ย ไปถ่ายชุบได้
ห่วยหิวแห้งกับบุกครัวเลยตัวเอามา มาใส่แอลนี่
โอ้ย
ว้ายจานแก้วบ่เอาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
บ่เห็นซ้
สบายดี FC วันนี้บุกครัวมีไงบ้าน
ำแม่นพี่น้องครั้งแรกบ่เคยมาจ้าเตือก็ได้บุกพี่น้อง
แม่ตากับข้างแรก
ใส่บองเด้
ฮะ
บอง อันนี้กำลังเห็ดกินพี่น้องจ้าแม่ตาเป็นผู้ไปแจกบัตรเซิร์นแม่ตาก็ต้องหับพี่น้องเอ้ย
ต้องหับ
ท่านบ่หับเลยสิพากันเมื่อไวๆนะ
ป้าตัวอยู่เผาเมื่อไร
ห่วย
อันนั้นกินในแรกออกเฮือนมาตั้ง
ก็สิเมื่อนะพี่น้องบ่แม่นหยังดอกเห็นผู้ชายอยู่เดินบ้าน <laughs> ไม่ได้ซ้อค่ะ ผู้ชายเต็มอยู่เดินบ้านผู้แม่ตา
กินในแรกออกเฮือนมาจ้าก่อน
ใครน่ะบอกเขาสิไปหาผู้ชายอยู่เดินบ้านผู้พี่น้องเขามาหับเอาผ้าขาวไปกินอยู่ข้างนอกจอยเป็นไงคะ
พี่น้องคนว่านะคนบ่ย่านผัวคนละงินบ่เนาะ
เว้าอยู่หักตาเขี้ยวมันม่านอยู่เมียเว้า เมียว่าโอ้ยมื้อนี้พญาติน้ำก้นบ่ได้แซวผู้บ่าวแล้วว่ะ
ตาเขียวหู ตา
ตาเขียวตาสิวเด้อเจ้า บุกครัวพี่น้องเอ้ยเอาตอนเอาน้ำมันออกมา
ไม่เท่า
ฮะ
เขาเจ้าเชิญมาเสิร์ฟ
เขาเจอเซิร์นมาเสิร์ฟสั่นตัวกูเขาไปเสิร์ฟเองจะได้กินพี่น้องจ้ะกูอุ้ยพี่น้องขออภัยกูว่าสั่นเทได้กูลงอยู่เลย ป้าย่าน่ะสะคอน
เอาจับเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับเดียว
ตัวสิเอาปะถั่วเองจะเอาใหาย
บ่ เกรงใจเพราะคนของมันมีหน่อย
เกรงใจว่าสั่น
อันบริพัก
เด้
จะเห็นคนเจ้า
บักแลเขาไปเอาแล้วแป๊บนึง
กินได้บ่
กินได้ไหมพ่อมึง
ยังอีกก่อน
กินได้ไหม
อืม
สะคอนเป็นตาแซ่บเนาะเฮ้ยเนาะ
อุ้ย
โอเคแล้วแซ่บ
แซ่บ แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บเลยสิน้ำ
อืม ห่วยหมอผู้ไปเอาเหยื่อน่ะก็ไปเลย
ย่านี่นะ
ผู้ขาย
ค่ะบ่
แม่น กินแบบนี้เลยเขาขายเขาบ่ต้องซอย
คนไม่มีค่า
แล้วยังมีค่าเบิ่งรถอยู่เฮือนอยู่นะ
เบิ่งเบิ่ง
งัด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 
อยากกินลิ้นเอาอยาก
เมาลินเอง
เมาเสิร์ฟเอง
อยากกินลินเอาอยากเมาเสิร์ฟเอง
น่าสิยกมาก่อน
เนี่ย ก็จะเห็น
อีหยังของมึงอันนั้นน่ะบ่อาบน้ำตัวเองน้ำบ่อาบไปอาบในโทรศัพท์
จุ่มเลยนะนี่นะ น้ำเย็น
สะคอนเอ้ยจานใหญ่เลยเฮ้ย และเขาไปเอาถ้วยให้สะคอนหน่อย
โอ้ย
ให้ไปตาเอาหายถ้วยใบใหญ่นะ
ทำแนวนี้น่ะไปกินอยู่เฮือนตอนนี้
มันบ่สะใจไหม
เอากระซ้ำบ่
เออ
ตอนนี้ไปต้ม น้ำไว้จน
เป็นไดสะคอนโอเคบ่เฮ้ย นี่เป็นอันใด ซ่องก็ใส่ไปแล้วพอแห้ง
โล
จนถอด
เงินแม่ต้านะกำลังสิออกเนี่ย
บ่แกมึงกินเผื่อลูกเผื่อเมียมึงโลด
เราจะมาเบิ่งเขาเต้นเอ้ยเขาเตะ
บ่
หึ
บอลเล่อยู่ในโมง
บ่
เมียมึงกินผู้ชาย
นี่เฮ้ย
เมียกินผู้ชายพี่น้องเอ้ย
ผู้ชายเต็มเดินโรงเรียนสี่ทีมพุ่นน่ะ
ทำท่าว่าเมื่อย
เตะ
เขาเตะ
กูก็ว่าอยู่ปกติอีซูมันไปนะบ่เห็นบ่มื้อนั้นผูกแขนแม่ตามันยังไป
เออ เออทำท่าว่าเมื่อย
เอออันนี้เพราะว่าเห็นผู้ชายว่าป้าให้ผัวมาส่งบัตรเชิญผู้เดียว
มาบ่ ฮะ
ห่วย
แถมดอกอีกนะคันไปเห็น
โอเคโอเค
ผู้สาวแล้วอย่าเด้อผมอย่าได้
เมื่อกี้ การข้อมันตัว
อย่าบ่เป็นนะคันเห็นแล้วมันหมุนใช่โลด
ทวนนะ
ว้าย แล้วนะ มีการบอกกำหนดเวลาอีกนะ
สะคอน
บ่แม่นอันแนวเกลือไก่เกลือเป็ดก็บอก
บ่
นั่นนะเอาถั่วนะสะคอนเทลงถั่วนะเฮ้ย
อย่าเหี้ยแท้
นึกว่าเสียใส่อันกะละมังเกลือเป็ด
มันมีแต่นี้
เออมีเท่านี้ เอาเลยเอา
จุจุพี่น้องเอ้ย
ของงาน
ย่าน่ะใจ
เอา
บอกกูว่ามึงกินใส่ซ้ำอีหลีนี่
มันบ่มีเลยมันเหี่ยเมื่อกี้มันเหี่ยพี่น้องเอ้ย
เสียดายเนาะ
เออ มันจะได้กินบ่แม่นง่าย
ผ้าขาวนะเฮ้ยซีดนะยังซ้ำล่าอยู่เบิ่งน้ำไผ่นะ
และทำหน้าแล้วมันจะครับ
อืม
เฮ้ย ลูกสาวลูกเขยไปนำกันเบิดบ่เฮ้ย ไปแต่ลูกเขย
เสิร์ฟเองพี่น้องเอ้ย งานนี้ บ่ ก่อนดินมันความ เสิร์ฟเอง จัดเอง กินเอง
อยากกินแซ่บ
ปีนั้นเขายังไล่ตำรวจเมือคักแล้ว ต้องบ่พอใจเมือเราก็เข้าเลยว่า โตแขกรับเชิญไหน เข้าไปทางไหน โตแขกรับเชิญไหน ต้องได้เงินมากู
ครับ
โอ้ย
กินอยู่นอก ยืนกินก็นั่นอิ่มแล้ว
มาบันเทิงพี่น้อง ไปหามากินเอง ยังนะ
ทำไมเนี่ย
ฮะ
จับแล้ว
จับแล้ว มันมีแต่อะไร
เดี๋ยวไปยกมากินเองพี่น้อง
เสิร์ฟเองกินเอง
เสิร์ฟเอง
อยากเมารินเอง อยากกินอิ่มให้ไปเอาเองอีก สโลแกน ผู้นี้บ่กินแล้วพี่น้อง เป็นจังได๋น้ำ
เป็นยังบ่ น้ำเย็น
โอบ่
น้ำโอเค
เสียแต่บ่มีปีเนาะ พอแล้ว พรวินน่ะมัก
ไปเอาลูกโลดอยู่เฮือน เอาจ้ำบักพริก เอากะปิจ้ำ เอาบักพริกจ้ำกะปิโลด
บ่าวใจก็แซ่บแฮง อยากเทลงอันน่ะสวบกินคือหมูนี่เพิ่นว่า แต่เกรงใจ
บ่ให้ไปหลายเลย
<laughs> เกรงใจ เกรงใจเจ้าภาพ <laughs> พี่น้อง ข้าวปุ้นหมดเท่านี้ จุมเฮากินจนหมดเลย ยังแขกบ่ทันได้มาเลย ยืนกินมันก็บ่หย่อเลยเนาะ
เรียกไปให้แมงวัน
ตีๆ ตัวโทรศัพท์
ฮ้อนเด้ สิได้ถอดออกเบิดแล้วแหละ
ฮ้อน แต่ว่าใส่มาแนวนี้ คันใส่แบบถอดอันยาก โอ้ย
ตาย รถกองยาวกำลังเตรียม
เอาซ้ำเลย มันฮ้อน